สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเมนูไข่กระทะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันสำหรับมื้อเช้าที่เร่งรีบ เป็นเมนูที่ทำได้ง่าย ใช้เวลาไม่นานแต่ประโยชน์เยอะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากใช้แปรงทาเนยทั่วทั้งกระทะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่ติดกระทะนะครับ จากนั้นก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป2ฟอง ใช้ปลายช้อนส้อม จิ้มลงไปที่ไข่แดง เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่แตก จากนั้นก็นำไข่ไก่ใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วเราก็ตั้งอุณหภูมิ 200 องศา ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้วเราก็นำออกมาเพื่อที่จะใส่เนื้อสัตว์ วันนี้เราใช้โบโลน่านะครับ ตามด้วยข้าวโพดและธัญพืชต้มสุก แล้วเราก็นำไปอบต่อด้วยอุณหภูมิ 200 องศาในเวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาแล้ว เราก็นำไปตกแต่งจาน โดยการโรยด้วยต้นหอมผักชี แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟ ในมื้อเช้าของวันใหม่ และเป็นมื้อที่สำคัญสำหรับร่างกาย ในขณะที่เรามีเวลาจำกัด เราก็สามารถทานอาหารที่มีประโยชน์ เพิ่มพลังงานก่อนเริ่มวันใหม่ได้นะครับ ลองทำดูนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง YouTube Cooking by thisa ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตาม